เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Mazda ครับ Mazda ปี เก้าห้า เก๋งสปอร์ตในตำนานครับ Mazda แอสติน่า เครื่องดีเกียร์ออโต้สีสันสวยงามรูปทรงสปอร์ตครับ พร้อมใช้สวยๆใสๆเครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดีขับทางไกลได้สบาย ภาษีเต็มแอร์หนาวครับ ภายในก็สะอาดสะอ้านล้อแม็กอย่างหล่อ ห้องโดยสารสะอาดนะครับเบาะผ้าสภาพดีเลยทีเดียว ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองซื้อรถทั้งทีครับติดต่อเจ้าของได้เลยรถบ้านนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทพิกัดดูรถอยู่จังหวัดแพร่ครับเบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ ขาหน้าบางๆครับไม่มีชนหนักรอยพับรอยปั๊มยังอยู่ครบ สนใจก็ใส่ตรงเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ